นอกจากอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนภาคเหนือยังมีอีกหลายจังหวัดที่พร้อมเติบโตด้านการท่องเที่ยวนะคะเวลานี้ภาคเหนือก็เลยพยายามผลักดันแล้วก็พูดคุยถึงการพัฒนาพื้นที่เมืองรองในลักษณะกลุ่มสี่จังหวัดภาคเหนือมีสองเชียงสองลำคือเชียงใหม่เชียงรายลำปางและลำพูนเขาจับมือกันภายใต้แผนระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือหรือว่า Northern Economic Corridor เอ็น อี ซี นะคะชูอัตลักษณ์จุดเด่นของแต่ละพื้นที่เข้ามาเป็นจุดขายแล้วก็กระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้เติบโตนะคะคุณผู้ชมจุดหนึ่งชวนคุณผู้ชมไปดูภาพปักหมุดรายงานจากพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะ ที่จังหวัดลำพูนรายงานถึงพื้นที่ลองไฟกาดยองกองคราฟนะคะ ภาพนี้เป็นกาดที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านดอนหลวงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนค่ะสื่อสารเข้ามาโดยนักข่าวพลเมืองในพื้นที่นะคะคุณภูริวัฒน์ใจบุญ เล่าถึงตลาดที่จัดขึ้นในพื้นที่ของคนท้องถิ่นอย่างชาวยองค่ะคนที่นั่นเขาใช้ถนนหรือว่าซอยเป็นพื้นที่แสดงงานศิลปะหัตถกรรมนะคะอย่างภาพที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นที่มีการส่งเข้ามาเดี๋ยวดูภาพกันค่ะ ภาพนี้เป็นบรรยากาศในกาดยองกาดคราฟนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะซึ่ง ของส่วนหนึ่งที่เข้าไปโชว์ไปขายในพื้นที่ก็สร้างสรรค์โดยกลุ่มยะลายดีค่ะซึ่งเป็นกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนในหมู่บ้านดอนหลวงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนสำหรับบ้านดอยหลวงเองเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อเรื่องผ้าฝ้ายทอมือนะคะเป็นหนึ่งในหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนค่ะโดยจะมีการจัดงานแต่งสีอวดลายผ้าฝ้ายดอนหลวงจัดเป็นประจำต่อเนื่องจนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนะคะ งานในครั้งนี้ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาหัตถกรรมของชุมชนที่มีอยู่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้สินค้าและการบริการซึ่งเป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นและประชาชนค่ะ
ปกตินะคะชุมชนที่นี่นะคะเป็นชุมชนท่องเที่ยวอยู่แล้ว ปกติจะมีงานผ้าฝ้ายทอมือผ้าฝ้ายสำเร็จรูปขายอยู่แล้ว แต่เนื่องจากปัจจุบันนะคะการขายมันเปลี่ยนไปส่วนใหญ่ผู้คนก็จะชอบขายออนไลน์ใช่ไหมคะซื้อก็ซื้อออนไลน์ ดังนั้นคนที่มาเที่ยวในชุมชนนะคะก็คือมีปริมาณลดน้อยลง เราก็เลยอยากจะให้พื้นที่แห่งนี้ค่ะ ดึงนักท่องเที่ยว ดึงคนที่จะมาซื้อของเนี่ยค่ะเข้ามาพื้นที่หรือว่าเข้ามาในชุมชนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกลับมาคึกคัก แล้วก็ คนที่ขายของอยู่ก็จะได้ มีรายได้กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ
แล้วลำพูนเป็นหนึ่งในเมืองรองที่พยายามดึงจุดขายดึงอัตลักษณ์ของตัวเองขึ้นมานะคะเพื่อให้เราเข้าใจแนวทางกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านวิธีคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดอยากชวนคุณผู้ชมไปฟังเสียงของดร.กรวรรณ สังขกรหนึ่งในทีมงานการขับเคลื่อนการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือขยายแนวคิดนี้ค่ะ
ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือนะคะ ประกอบด้วย สี่ จังหวัดคือเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน และลำปางค่ะ ซึ่งใน เอ็น อี ซี ค่ะก็จะมีคลัสเตอร์พิเศษสำคัญสำคัญ สี่ คลัสเตอร์ เป็นคลัสเตอร์ที่ทาง เอ็น อี ซี เนี่ยเราสามารถจะมีการพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้ได้อย่างอย่างยั่งยืนแล้วก็ราบรื่นนะคะ เช่นเรื่องของคลัสเตอร์ของอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยนะคะ ทางภาคเหนือเราอ่ะมีทั้งภูมิปัญญาอะไรต่างๆที่ที่มีมาแต่ตั้งเดิม เราเพิ่มความคิดสร้างสรรค์เข้าไปข้างในในนิดนึงเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถขยายต่อไอ้ตัวนี้เข้าไปได้มากขึ้น อุตสาหกรรมดิจิตอลหลังจากที่เราศึกษาแล้วเราเพิ่งพบว่าทางทางภาคเหนือเองเชียงใหม่เองเนี่ยเราเป็นฮับเรื่องของดิจิตอลเยอะมากนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ digital nomad เวลาเขาเข้ามาแล้วเขาก็เออรู้สึกว่าทำงานแล้วก็ได้สะดวกเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนของท่องเที่ยวเองต้องยอมรับเลยว่าทางภาคเหนือเนี่ยเรามีวัฒนธรรมการท่องเที่ยวหรือว่าทุนทางด้านท่องเที่ยวเนี่ยอยู่มากมาย ทั้งเรื่องของธรรมชาติวัฒนธรรมนะคะ เรื่องของประเพณีต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งดึงดูด ที่สำคัญตอนนี้เรามีเรื่องของ wellness tourism เข้ามาด้วยนะคะ ส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของอาหารแล้วก็เกษตร ตรงนี้เนี่ยทำอย่างไรที่จะดึงเกษตรต่างๆที่มีอยู่ในภาคเหนือเนี่ยเอามาทำเป็นอุตสาหกรรมเรื่องของอาหารนะคะ แล้วก็ส่งออกไปหรือว่าทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มจากทางเศรษฐกิจตรงนี้ได้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นการเชื่อมโยงการทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวที่อยู่ทั้งเมืองหลัก แล้วก็เมืองรองในระเบียงเศรษฐกิจพิเศษด้วย ถ้าถามว่าใน เอ็น อี ซี เราก็ต้องต้องยอมรับนักท่องเที่ยวเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละจะอยู่ที่กระจุกอยู่ที่เมืองหลักนะคะ ทีนี้เราก็ยังจะคาดหวังว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกระจายไปที่เมืองรอง โดยเฉพาะลำพูนนะคะเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้จังหวัดเชียงใหม่ ทางเราก็ได้มีเข้าไปศึกษาว่าจริงๆลำพูนมีข้อดีอยู่มากมาย แล้วก็ตรงนี้เองก็จะเป็นจุดเด่นที่ทำให้ลำพูนสามารถใช้ตัววัฒนธรรมทางด้านประเพณีศิลปะตรงนี้นะคะทำให้เกิดการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ เมืองรองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แบบบางทีเรารู้สึกว่าเป็นเป็นพื้นที่ เป็นสเปซใหม่ที่บางทีนักท่องเที่ยวเขายังไม่ทราบว่าเอ้ยแบบนี้แบบนี้ด้วยเหรอที่ตรงนี้นี่คือโอกาสที่จะเป็นการนำเสนอสิ่งที่เป็นข้อดีของดีของแต่ละบ้านแต่ละชุมชนของเมืองรองเนี่ยให้คนรับรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญอีกอันนึงคือเรื่องของการเดินทางโลจิสติกนะคะโลจิสติกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเดินทางจากประเทศต้นทางหรือว่าจากกรุงเทพมาที่ภาคเหนือของเราเนี่ยก็ต้องมาผ่านที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะคะ การที่จะต้องเดินทางไปเมืองรองต่างๆ ก็จะขึ้นอยู่กับการใช้รถเป็นเป็นส่วนมากนะคะ ก็เป็นปัญหาที่เราช่วยกันดูแลว่าทำอย่างไรก็ตามให้ ปัญหาเหล่านี้หมดไปแล้วก็คน กระจายตัวจากการท่องเที่ยวที่เมืองหลักไปที่เมืองรองได้ค่ะ